ครับ หัวข้อต่อมานะครับ เป็นหัวข้อในการ JoinTable นะครับ ก็คือการรวมตารางออกมาแสดงพร้อมกันนะครับ จากจากหลาย ๆ ตารางนะครับคอนเซปต์ก็คือสมมุติว่าเรามีข้อมูลอยู่ตารางหนึ่งนะครับ อยู่ในตาราง Movie Gross แล้วเราอยากจะเอาข้อมูลอีกตารางหนึ่งนะครับ มารวมกันแล้วก็แสดงพร้อมกัน นั่นแหละครับก็คือการ JoinTable นะครับ ก็คือการเอาข้อมูลมารวมกันแล้วก็นำมันมาแสดงนะครับ ประเภทของการ JoinTable นะครับ มีอยู่ สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ แต่จะพูดถึงอยู่แค่ สาม ประเภทนะครับ เพราะว่าเราใช้ในการออกสอบนะครับ อันแรกก็เป็น inner join ครับนะครับ อันที่ สอง เป็น left join อันที่ สาม เป็น right join ถ้ามองตามรูปนะครับ ก็คือ inner join ก็คือส่วนที่มันมีการทับซ้อนกันเห็นไหมครับ ใน table หนึ่ง กับ table สอง ก็คือส่วนตรงกลาง เราก็จะไฮไลท์เป็นสีเขียวเห็นไหมครับ คล้ายๆกับวิชาคณิตศาสตร์นะนะครับอ่าก็คือมัน intersect กันในส่วนนี้นะครับอ่าเราก็เอาส่วนนี้ครับมันมาแสดง left join ก็เหมือนกันครับ left join ก็คือเราจะเอาฝั่งด้านซ้ายเป็นสำคัญเห็นไหมครับอ่าส่วนไหนที่ด้านด้านซ้ายมีนะครับ ก็เอามันมาแสดง นอกนั้นตัดทิ้งนะครับ ไม่เอามาแสดง ด้านขวาเหมือนกันครับ right join ก็คือส่วนไหนที่ด้านขวามี เอาด้านขวามาแสดง ส่วนด้านซ้ายถ้าไม่มีตัดทิ้งนะครับคอนเซ็ปต์เป็นแบบนั้นนะครับอ่ะทีนี้มาดูนะครับว่าว่าพอเราเขียนโค้ดแล้วมันเป็นยังไงนะ ถ้าดูตามรูปแล้วมันก็อาจจะงงอยู่นะครับ อันนี้มันเป็นใบงานที่สามนะครับ ซึ่งที่พวกเราไม่ได้ทำกันนะครับ เพราะว่าขาดไปคาบหนึ่งนะครับครูเลยยกออกไปนะครับ จัดมาเป็นคลิปแทนแล้วก็ไม่ต้องทำใบงาน ทีนี้ดูโค้ดนะครับ เลือกแสดงข้อมูลทุกคอลัมน์ของตาราง Movie Gross นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งอะไรครับ select star from Movie Gross ได้เลยนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เพราะครูยังไม่ได้ connect ขอ connect ก่อนนะครับ connect Disney เรียบร้อย Movie Gross นะครับ มาแล้วข้อมูลเป็นแบบนี้ ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตนิดหนึ่งนะครับ ในตาราง Movie Gross มีคอลัมน์อยู่ หก คอลัมน์ ซึ่งเราจะเห็นคอลัมน์ที่เขียนว่า Movie Title คือชื่อของหนังนะครับ แล้วก็มาดูข้อ หนึ่งจุดสอง มันบอกว่าเลือกแสดงข้อมูลทุกคอลัมน์ของตาราง Director นะครับ เราก็ select star from นะครับ Director โอเค ก็คือผู้กำกับตารางผู้กำกับ เราก็มีอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับ ชื่อว่าคอลัมน์ movie title แล้วก็ director ในตารางนี้ สิ่งที่เหมือนกันของ สอง ตารางนี้ สิ่งนักเรียนเห็นก็คืออะไรครับ มีชื่อ movie title คือชื่อหนังเหมือนกันนะครับอ่าสิ่งที่เหมือนกันเห็นไหมครับ ก็คือมีชื่อหนัง แล้วก็สิ่งที่ต่างกันก็คือ director จะไม่มีข้อมูลเหล่านี้นะครับ วันฉายประเภท rating รายได้ ส่วนตาราง director เอ้ยตาราง movie gross ก็จะไม่มีข้อมูลของผู้กำกับ director อยู่แล้ว แต่คอนเซปต์คือเราอยากจะเอาสองกลุ่มนี้มารวมด้วยกัน เช่น อยากจะรู้ว่าหนังนี้ฉายเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับรายได้เท่าไหร่ และใครเป็นผู้กำกับ นั่นคือคอนเซปต์ที่เราต้องการจะให้มันมารวมตารางกันนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้คำสั่งตัว JoinTable แล้วนะครับ เราจะจอยยังไงนะครับ ข้อแรกบอกว่าเชื่อมตาราง สอง ตารางแบบ inner join ได้แก่ตาราง movie gross และตาราง director โดยแสดงคอลัมน์ movie title inflation adjust cost และก็ director ก็คือผู้กำกับนะครับเขียนยังไงก็ select นะครับ select star from ไปก่อนนะครับ select star from movie gross แบบนี้อ่าเซนรู้จักแล้วนะครับ ทีนี้มันบอกว่าให้แสดงอะไรบ้างครับ movie title inflation แล้วก็ director นะ ก็ select movie title นะครับผมมาขั้นตามด้วย inflation แล้วก็ตามด้วย director แบบนี้อ่าเห็นนะครับ เราจะเห็นแดงๆแล้ว director โชว์ได้ไหม ตามหลักไม่ได้ เพราะว่า director ก็คือผู้กำกับมันจะอยู่อีกตารางหนึ่งนะครับ คือชื่อตาราง director ทีนี้เราจะต้องใช้คำสั่งในการ join table แล้วครับนักเรียน อันนี้ครู from มาอยู่ด้านล่างนะ ทีนี้นะครับ join แล้ว ก็ใช้คำสั่งนะครับ อาจจะ join ตรงนี้ก็ได้นะครับ select movie gross inner join ครับนะครับ ใช้ตรงๆเลยครับ เขียนว่า inner ได้เลย inner join อ่า นะครับ inner join ตารางอะไรครับ join กับตาราง director เราก็เขียน director join ตาราง director แล้วก็ join ในเงื่อนไขอะไรนะครับ โครงสร้างของมันนะครับก็คือเราจะต้องบอกว่าเราจะจอยประเภทอะไรก่อนนะครับ และจอยกับตารางอะไรก็คือตาราง director จอยบนเงื่อนไขอะไรก็คือบนเงื่อนไขที่มันมีข้อมูลเหมือนกันนะครับ ดูจากสองตารางนี้ข้อมูลเหมือนกันก็คืออะไรครับสองตารางนี้มีคอลัมน์ที่เหมือนกันก็คือตารางคอลัมน์ของ movie title นั่นเองก็คือคอลัมน์ชื่อของหนังนะครับ แล้วก็อ่าโอเค table หนึ่งก็มีชื่อหนัง table สองก็มีชื่อหนัง เราก็มาเอามันมาไฮไลท์กันนะครับ ก็คือ inner กัน ทีนี้ครูก็บอกว่า on นะครับ on บนเงื่อนไข movie gross dot movie title อ่า dot ก็คือเป็นการอ้างอิงว่าอ่าโอเคคอลัมน์นี้นะคอลัมน์ movie title นะที่มาจากตาราง movie gross เท่ากับ movie เท่ากับ director นะ เท่ากับ director dot movie title อ่าเรียบร้อยเห็นไหมครับ ไม่มีไม่แดงแล้ว แต่สังเกตคือมันแดงอยู่ที่ตรงไหนครับนักเรียน มันแดงอยู่ที่ select ตอนแรกนะครับ ตัวคำสั่งมันแค่สับสนว่า อ่ะ โอเค คุณมาแสดงตามเงื่อนไขนี้แล้ว แต่ตอนที่เรา select column มาตอนแรกอ่ะ เราจะ select มาจากตารางไหนนะครับ แค่นั้นเองที่มันสับสน เราก็จะต้องระบุไปด้วยว่า อ่ะ โอเค เรา select ชื่อหนังมาจากตาราง movie gross ก็ได้นะครับ ให้มันโชว์มาจากตาราง movie gross ก็ได้ แล้วก็อาจจะ movie เราก็ใส่ movie gross ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ dot movie title นะเพราะว่ามันมีเหมือนกันนะครับ พอมันมีชื่อเหมือนกันอ่ะ เราก็ต้องระบุไปด้วยว่าเราดึงดึงคอลัมน์ชื่อหนังมาจากตารางไหนแค่นั้นเอง ส่วน inflection เห็นไหมครับ มันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าแต่ละสองตารางอ่ะ มันมีเป็นเอกลักษณ์ของมันของตารางพวกมันไปของของตารางอยู่แล้วนะครับ ซึ่งไม่ซ้ำกัน director ก็เหมือนกันนะครับ แต่ตารางชื่อหนังอ่ะ เราต้องระบุว่าอ่ะโอเค เราเอาชื่อหนังมาจากตาราง movie gross แค่นั้นนะครับ เราก็รันก็จะได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีชื่อหนัง มีรายได้รวมแล้วก็ผู้กำกับนะครับ ถ้าคุณต้องการอยากจะได้วันฉายของหนังอีกสมมุติวันฉายของหนัง ก็เราก็แค่คอมมาคั่นไปด้วยแล้วก็ release date ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ director หายเลยนะเมื่อกี้นะอ่ะนะครับ เราก็ได้วันฉายหนัง แล้วก็ผู้กำกับนะครับ ไม่ยากนะครับ ทีนี้พอเราดูแบบนี้ครับ เวลาเราจอยแบบนี้เราจะเริ่มสับสนว่าอ่ะโอเค movie title นี้มาจากตาราง director นะ อันนี้มาจากตาราง movie gross นะ ตรงนี้ก็ยาวนะครับ ในกรณีที่ชื่อคอลัมน์ชื่อตารางเรายาวเราก็ต้องพิมพ์กันเยอะนะครับ เราก็สามารถใช้ชื่ออ้างอิงได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ครูบอกตอนแรกใช่ไหมครับ as อะไรพวกนั้นนะนะครับ สมมุติครูจะตั้งชื่อให้ movie gross นะชื่อเป็นอีกตารางชื่อว่าตาราง M ก็ได้อ่ะอ่า S M ก็ได้นะ S M อืมแล้วก็ director อาจจะตั้งชื่อว่า D ก็ได้อ่ะ D มันก็รู้จักแล้ว ทีนี้ movie gross ตรงนี้เราครูตั้งเป็นชื่อ index ชั่วคราวว่า M แล้วครูก็ใส่ M เห็นไหมครับ ใครจะเอา S ออกก็ได้นะ อันนี้ครูทำให้ดูสอง สอง สองตัวอย่าง director นี้มันมีแค่ชื่อว่าตัว D เท่านั้นอ่ะก็เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราก็มาปรับเป็น M ครับ ปุ๊บ อ่า ง่ายไหม ง่ายขึ้นนะครับ เราก็ใช้ตัวการตั้งชื่อชั่วคราวนี่แหละ เอามาใช้กับชื่อตารางได้ด้วยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เฉพาะแค่ชื่อคอลัมน์เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเหมือนเดิมนะ m movie title ครูอาจจะเขียนว่าชื่อหนัง ชื่อหนังนะครับ infra adjust gross ครูบอกว่ารายได้ uh, release วันที่ฉายนะครับ แล้วก็ director เป็นผู้กำกับครับ อืม รัน เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง นี่คือการจอยตารางนะครับ ส่วนถ้าเราจะจะเรียงรายได้เรียงอะไรพวกนี้เราก็ยังเรียงได้เหมือนเดิมนะครับ select from แล้วก็อะไรอีกนะครับ เราอาจจะ where ก็ได้ครับนักเรียน S E R E อาจจะ where ก่อนก็ได้ W H E R E where where อะไรดี where หนังนะครับ สมมติ where genre genre เท่ากับหนังประเภทดราม่าเท่านั้น อืม อ่า ก็ได้แค่นี้ หนังประเภทดราม่านะครับ จอยกันแล้วมีแค่นี้เองนะครับ เรายัง where ได้นะ เหมือนเดิมนะครับ หรือเราจะ group by ก็ยังได้นะครับ แต่เราอาจจะไม่กรุ๊ปก็ได้นะครับ กรุ๊ปตอนหลังก็ได้ อันนี้ครูมีให้ดูไหมมี group by ให้ดูไหมเลื่อนดูก่อน อ่า มี group by ด้วยนะครับครูลองลอง group by ให้ดูแล้วนะครับ แต่ในข้อสอบอาจจะไม่ให้กรุ๊ปหรอก ให้แค่พวกเราจอยตารางกันได้ก็พอนะครับ อ่า สมมุติอันนี้เคลียร์นะสองตารางเราสามารถจอยได้แล้ว ทีนี้ถ้ามันเป็นสามตารางล่ะ เราจะจะจอยยังไงนะครับ อันนี้ inner join ก่อนนะครับ เอาเอาเอาตอนแรกครูครูบอกให้ให้ดูดูประเภทให้ครบก่อนแค่สองตารางก่อนนะครับนักเรียนอ่ะทีนี้มันเป็น inner join ก็คือมันจะเอาอะไรครับ เหมือนที่บอกว่ามันเอาจะมันจะเอาข้อมูลที่มันเหมือนกันของสองตารางนี้มารวมกันเห็นไหมครับ ก็คือสองตารางนี้มีชื่อหนังที่มันเหมือนกันอยู่แล้วเห็นไหมครับอ่ามันก็จะเอามาโชว์นะครับ โชว์อยู่ที่ห้าสิบนะครับ ก็คือ ฝั่งผู้กำกับอะครับอ่าฝั่งผู้กำกับมันมีอยู่ห้าสิบหกคนเห็นไหมมีหนังอยู่ห้าสิบห้าสิบหกเรื่องที่เขากำกับนะครับอ่าไม่ใช่ห้าสิบหกเรื่องดิอ่ะมีมีอ่ามีหนังห้าสิบหกเรื่องก่อนนะครับ แล้วก็แต่ละเรื่องอ่ะมีผู้กำกับนะครับ แต่พอมาดูตารางของ Movie Gross อะครับ เราจะมีรายชื่อหนังอยู่ห้าร้อยแปดสิบเรื่องเลย เห็นไหมครับ สิ่งที่บอกก็คือ การ inner join ก็คือจะต้องมีข้อมูลทั้งคู่มันถึงจะมาแสดงนะครับ ซึ่งเรามามองตรงนี้ครับ มองตารางของผู้กำกับมันมีอยู่แค่ ห้าสิบ กว่าเองนะครับ ซึ่งแสดงว่าหนังบางเรื่องอ่ะเราไม่รู้ว่าใครเป็นผู้กำกับ คอนเซปต์เป็นแบบนั้น พอ inner join ปุ๊บอ่ะมันก็เอาชื่อหนังอันนี้มาจอยกับตารางนี้ อันไหนที่ตรงกันนำมาแสดงนั่นคือคอนเซปต์ อันไหนที่มีเหมือนกันเอามาแสดงนะครับ เอามันมาแสดง นั่นก็คือ inner join แต่ถ้าครูปรับตรงนี้ให้เป็น left join นะครับ สมมุติครูเขียนเป็น left join L E F T นะครับ left join อ่านักเรียนว่ามันจะโชว์ยังไงนะครับอ่าขอ run นะปุ๊บ มันโชว์อยู่ ห้าร้อยแปดสิบ เรื่องนะครับอ่ามันมองว่าอะไรครับนักเรียน ถ้า left join ก็คือให้มองว่า ตารางฝั่งด้านซ้ายอ่ะเป็นเป็นข้อมูลสำคัญ ให้โชว์หมดเห็นไหมเนี่ยถ้าดูตามรูปนะไฮไลท์ฝั่งนี้หมดเลยไฮไลท์ฝั่งเขียวนี้หมดเลยโชว์หมดเลย ฝั่งด้านซ้ายอ่ะไม่สนใจ แต่ฝั่งด้านขวา ฝั่งด้านขวาให้โชว์เฉพาะที่มี ที่ไม่มีก็เป็น null ไปนะครับ ให้เป็นค่า null ไป แค่นั้น ทีนี้เรามาดูนะ อ่าเห็นไหมนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมีค่าเป็นอะไรครับ เป็นชื่อหนังทั้งหมดเลย ห้าร้อยแปดสิบ เรื่อง แต่ฝั่งด้านขวา มีผู้กำกับเพียงแค่ไม่กี่เรื่องเท่านั้นนะครับ ผู้กำกับมันมี ห้าสิบหก คนเองนะครับ ก็กำกับหนังได้แค่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ กว่าเรื่องนะครับ แสดงว่าหนังบางเรื่องอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าผู้กำกับคนไหนเป็นคนกำกับ ดังนั้นในคอนเซปต์ของ left join ก็คือมองซ้ายสำคัญ ขวาถ้าไม่มีให้เป็น null นั่นคือคอนเซปต์เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็น null เลยหนังบางเรื่องเราไม่รู้ ถ้า right join ก็เหมือนกันครับ ก็คือให้มองขวาเป็นสำคัญครับ มองขวาเป็นสำคัญก็คือมองฝั่ง director เป็นสำคัญ อันไหนที่มี director ก็บอกว่าเขากำกับหนังเรื่องไหน หนังเรื่องไหนที่ไม่มีผู้กำกับก็ให้ฝั่งของอหนังนั้นกลายเป็น null ไปนะครับ แค่นั้นเอง run นะครับอ่านะเราก็จะได้อ่าผู้กำกับคนนี้ แสดงหนังเหล่านี้นะ อ่ากำกับหนังเหล่านี้นะ ก็จะโชว์อยู่ หกสิบเอ็ด ตอนเลื่อนลงไปดูนะ ปุ๊บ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 อ่า เห็นไหมเยอะเลยนะครับที่เราไม่รู้ว่าหนังหนังหนังเรื่องไหนบ้างที่อ่าไม่มีผู้กำกับ ซึ่งซึ่งฝั่งนี้เรามีผู้กำกับอยู่ประมาณ สิบเอ็ดอ่าประมาณ สิบ คนนะครับที่ ที่ไม่มีหนังที่เขากำกับเลยนะครับ มันไม่ตรงกันนะครับ แต่เรามองด้านขวา ยึดด้านขวาเป็นสำคัญ มันจะยึดฝั่งนี้โชว์เต็ม แต่ฝั่งนี้จะโชว์เป็น null แต่ถ้า left join เมื่อกี้ฝั่งนี้โชว์เต็ม ฝั่งนี้จะโชว์เป็น null ที่ไม่มีที่ถ้าถ้ามันไม่ตรงกันนะครับคอนเซ็ปต์แค่นั้นเองนะทีนี้อยากจะจอยเพิ่มขึ้นมาอีกตารางหนึ่งนะครับ สมมุติโจทย์ข้อไหนดีนะครับ โจทย์ข้อ หนึ่งจุดสี่ นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะตรงอยู่ในข้อสอบแล้วนะครับ อืมมาดูตรงนี้นะครับ แค่ สาม ตารางนะครับที่ครูให้จอย เชื่อมตาราง สาม ตารางเข้าด้วยกันแบบ left join นะครับ แล้วก็ select star เหมือนเดิมนะ movie gross นะครับ select star from movie gross เหมือนเดิม run แล้วก็ให้โชว์อะไรบ้าง โชว์อยู่ประมาณตามนี้เลยเนาะ โชว์เยอะจังนะครับก๊อปเลยก๊อปฟังเลยนะ movie gross อันนี้ infra director voice actor จากตาราง movie gross มีอยู่ สอง อย่างที่มันไม่รู้นะครับ ก็มีตัว director กับ voice actor นะ ทีนี้เราต้องจอยแล้ว สมมุติจอยเลยนะ from from movie gross ให้ชื่อว่า m นะครับ เป็นอย่างแรกเป็น left join ไปก่อนก็ได้นะ left join เพราะอยากจะดูหนังทุกเรื่องนะ left join ยึดหนังเป็นสำคัญก่อนสมมติ left join ที่ตารางอะไรดีครับอันแรกก็คือ director ก่อนนะ จอยกับตาราง director ก่อน director เป็นตัว D นะครับ ให้ชื่อย่อ D on บนเงื่อนไขนะครับ ตรงนี้ใส่ m เลย เพราะเราตั้งชื่อแล้ว m dot เงื่อนไข m dot movie title นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทั้ง สาม ตารางนี้จะต้องมีข้อมูลเหมือนกันก็คือมี movie title เหมือนกันนะครับ เท่ากับอีกอันก็เป็นตัว d dot movie title อ่าเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือจอยเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูนะว่ามันจะยังไงนะ สมมติครูเอา voice actor ออกก่อนก็ได้ปุ๊บ run อ่าได้นะครับ มีชื่อหนังแล้วก็มีผู้กำกับแล้วก็มีรายได้ที่เขาทำได้ ทีนี้อยากจะได้อ่าอีกอีกอันหนึ่งก็คืออยากจะรู้ว่าใครคนร้องเพลงด้วย voice actor นะใครเป็นคนร้องเพลงในหนังเรื่องนั้นนะครับ เราจะต้องจอยอีกตารางหนึ่งนะครับ ก็คืออาจจะเขียนว่า left join อีกตารางหนึ่งก็ได้นะ จริงๆ inner join นะ ถ้ากู left join ไปก่อนก็ได้อะ left join ถ้า left join รอบนี้อ่ะมันจะยึดฝั่งไหนนักเรียนว่า มันจะยึดฝั่ง director นะ เป็นสำคัญนะ เพราะว่ามันต่อจาก director ตรงนี้เห็นไหมครับอ่า left join อ่า left join ไปยังตาราง voice actor ครับ on บนเงื่อนไขเหมือนเดิมนะ อันนี้ครูให้เป็นตัว v ก็ได้นะครับ บนเงื่อนไขอ่า d dot สมมุติว่าจะให้โชว์แค่หนังที่มี director นั้น เราก็เป็น d dot แต่สมมุติว่าครูอยากจะรู้ที่ที่หนังทั้งหมดเลยจากตาราง movie gross เรายังใช้คอนเซปต์เดิมก็คือดึงมาจากตารางหลักก็ได้นะ m dot movie gross movie title เท่ากับ v dot movie title แบบนี้เคลียร์นะ ทีนี้ลองรันดูก่อน อืม นะครับ โอเคนะครับ ได้เลยนะครับ left join ก็จะได้ชื่อหนัง แล้วก็ผู้กำกับรายได้แล้วผู้กำกับแล้วก็คนร้องเพลงในหนังนั้นๆ left join ก็คือให้มอง movie title เป็นสำคัญ เหมือนที่กูบอกก็คือซ้ายซ้ายสำคัญสุด ตั้งแต่จอยครั้งแรกก็คือซ้ายสำคัญสุดก็คือชื่อหนัง แล้วค่อยมาดู director เรามาดูกลุ่มนี้ก่อนนะเอาเลื่อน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 ปุ๊บ อันไหนที่ไม่มีนะครับ มันก็จะให้เป็น null ไม่มีมันจะให้เป็น null พอมารอบนี้ครูก็บอกว่าอ่ะโอเค แล้วครูอยากจะได้คนร้องอีกผู้ร้องเพลงในหนังอีก ครูก็ left join อีก แต่ครูก็ให้ movie title ก็คือฝั่งนี้เป็นสำคัญอีกเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะหนังบางเรื่องอะครับขอเลื่อนดูนะ มันต้องพันกว่าเลยเห็นไหมครับ เลื่อนดูปึ๊บอ่านะครับ หนังบางเรื่องนะ หนังบางเรื่อง ไม่มีคนร้องก็ให้เป็น null หนังบางเรื่องไม่มีผู้กำกับก็ให้เป็น null เห็นไหมครับ ซึ่งเยอะเลยเห็นไหมครับ เยอะเลยอ่าให้ค่าเป็น null null เยอะเลย ถ้าสมมุติว่าครูอยากอ่าอยากจะตัดหนังพวกนี้ไป อยากจะรู้ว่าเอาหนัง เอาเฉพาะหนังที่มีผู้กำกับนะ ให้ให้มันแสดง ให้มันแสดงทั้งหมด ถ้าว่าไม่มีชื่อหนังอ่ะอ่า ถ้าว่าไม่มี ให้คือคือจะเอาแบบว่าอ่ะให้มีทั้งผู้ร้อง ผู้ร้องเพลงในหนังแล้วก็ผู้กำกับ แล้วก็ชื่อหนังนะ ถึงมันแสดง แสดงว่าเราจะต้องปรับตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้ไม่ให้เป็น left join เพราะ left join มันยึดตรงนี้เป็นสำคัญเห็นไหมครับ มันเลยมีเยอะเลยนะครับ เพราะหนังบางเรื่องไม่มีผู้กำกับก็เยอะเลย แล้วก็ไม่มีคนร้องก็เยอะนะครับ มันมันมันมีการซอยหนังซอยนี้เพิ่มเข้ามาครับนักเรียน ซอยตัวตัวชื่อหนังอะเข้ามา เช่นมี week day เอา week it rain week it rain ก็เบิ้ลไปอีก สองอันเห็นไหมครับเบิ้ลเข้ามานะหลาย เราจะเห็นว่าหนังมันเหมือนมีการเพิ่มขึ้น แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้เพิ่มนะครับ เราจะต้องเลือกให้ถูกนะครับ ทีนี้ครูอาจจะ inner join ก็ได้ตรงนี้นะครับ ยึดฝั่งนี้เสร็จแล้วตรงนี้ครูขอเป็นอ่า left join นะครับ ตรง left join ก่อน left join แล้วตรงนี้ครูให้เป็นยึดตัว director นะครับเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ให้ director ต้องมี director นะ ถึงจะโชว์อ่านะครับ ก็พันกว่าอยู่ดีเนาะ director จาก movie title ขอดูก่อน อ๋อ ยัง left join นะครับ left join ตรงนี้ต้องเป็นอ่า movie join จริง ๆ นะครับ inner join นะ พูดผิด join อืม นะครับ เหลือที่ หกร้อยยี่สิบแปด นะครับ ทีนี้เลื่อนดู เริ่มแล้ว ลองดูว่ามันมีค่า null เยอะไหม อืม โอเค เริ่ม เริ่มดีขึ้นนะครับ ใช่แล้ว เอ่อ ทีนี้ครูจะเอาตรงนี้เป็น director ถ้าตรงนี้ครูเอาเป็น movie หกร้อยห้าสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ อ่า เราเริ่มจอยได้แล้ว ในข้อสอบครูจะให้ผลลัพธ์ไปด้วยนะ ครูครอบผลลัพธ์ไปแล้ว ครูบอกว่ามีแถวเท่าไหร่ นักเรียนก็เขียน เขียนคำสั่งให้ได้แค่นั้นนะครับ คำสั่งในการ join table